สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับ สำหรับคลิปนี้เราจะมาสอนวิธีจับคอร์ด G sharp minor กันนะครับ เริ่มแรกนะครับ เราใช้นิ้วชี้ ทาบลงบนเฟสที่ 4 นะครับ แล้วก็ใช้นิ้วนางนะครับ กดลงบนสายที่ 5 เฟสที่ 6 นะครับ แล้วก็ใช้นิ้วก้อย กดลงบนสายที่ 4 เฟสที่ 6 เช่นกันครับ ส่วนนิ้วที่เราไม่ใช้ก็คือนิ้วกลางให้เราทาบหรือกดลงไปบน นิ้วชี้อย่างนี้นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ นิ้วชี้ ทาบลงบนเฟสที่ 4 นิ้วนาง กดลงบนสายที่ 5 เฟสที่ 6 แล้วก็นิ้วก้อย กดลงบนสายที่ 4 เฟสที่ 6 เช่นกันครับ แล้วก็นิ้วกลาง กดลงบนนิ้วชี้นะครับ เสร็จแล้วครับสำหรับคอร์ด G sharp minor ครับ ขอบคุณมากครับ